สวัสดีครับผมบัวใหญ่ไซเล็กนะ ซึ่งตอนนี้ Typesoul กลับมาเปิดแล้วน้ำตากูจะไหล แต่ว่าอันนี้พี่จะเป็นคลิปสั้นๆ ที่จะมาแจ้งข่าวเรื่องของ Typesoul กลับมาเปิดนะ แล้วก็มีอะไรใหม่มาบ้างนะ ซึ่งก็นี่จะอยู่ใน Discord ของเกม Typesoul นะครับ ซึ่งอันดับแรกเลยก็คือคอนเทนต์ฮาโลวีนนะ ตอนนี้ก็คือเข้าสู่ช่วงฮาโลวีนแล้วก็จะมีแบบว่าอีเวนต์ฮาโลวีนสำหรับเกม Typesoul นะ ซึ่งเราก็สามารถไปหา NPC ตัวนั้นแล้วก็แลกของหรือว่ารับ quest ทำภารกิจอะไรพวกนั้นได้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูที่patch note กันเลยดีกว่านะ ก็ เพิ่มฮาโลวีน NPC แล้วก็มีบอส NPC บอสของฮาโลวีน 4ตัวเอ้ยตัวเดียวแล้วก็บอสหรือว่าของใส่บอส4อัน นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือวิธีได้ skin ของสวมใส่สำหรับของฮาโลวีนนะ อันนี้ก็เป็นส่วนใหญ่ก็เป็นของฮาโลวีนหมดเลยนะ มี quest มีของแต่ง มีของร้านค้าฮาโลวีน นะครับได้ถ้าเป็นของอันนี้ของร้านค้าก็จะได้ดูลาฮาน ถ้าได้ยมทูตก็ได้ยมทูต <laughs> ถ้าได้ quincy ก็ได้ ผีนะครับ เฮ้ยว่าสุดมัน อันนี้คือมันคือบอสหรือ skin ไอ้ตรงดูลาฮานเนี่ยไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ แล้วต่อไปก็คือ game mode ใหม่ Battle Royale พี่ไปลองเล่นแล้วก็แหลกดี <laughs> นะครับซึ่งก็สนุกดีสนุกดี แม่งแบบ mix skill แบบโคตรนัวเสียดายแม่งเปลี่ยนกดสับ skill สับช่อง skill ไม่ได้ แล้วก็อาวุธใหม่ Fighting Style ใหม่ มวยไทย โอ้ พี่หานี่อยู่เลย ซึ่งตอนนี้อัปเดตนี้มา แม่งไม่รู้ AFK World กูหายไปไหนกูหา AFK World ไม่เจอ แล้วต่อไปก็คือ arrancar Dummy Guide to Hakuda เนี่ยถูก rework ท่า R นะครับ ไม่รู้ว่า rework ยังไง แล้วก็ต่อไปก็คือ Essence ใหม่ Flame of Bliss นะครับ แล้วก็มี Clan War ปรับใหม่นะ ตอนนี้เป็น 4v4 5v5 6v6 นะครับ แล้วก็บังไคชิไคใหม่ ชิไค ผงธุรี Ash นะครับ แล้วก็ฮาคุดะ rework ซึ่งเป็นไฮไลท์นะพี่บอกเลยโคตรมันอะไอ้เหี้ย แต่ว่าถ้าเกิดพี่เล่นเยอะๆไปพี่ว่าน่าจะไม่มันไอ้เหี้ยกูว่าน่าจะโกง <laughs> แล้วก็ปรับ map ใหม่ของคาราคุระทาวนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นชิปซอมบี้ ใหม่นะของน้องฟิล์มบอยของเรา นะครับ waifu พี่เอง แล้วก็ arrancar อาวุธใหม่เป็นอาวุธของเนลนะครับ แล้วก็มี quincy บอมบิสเฟีย ก็เป็น essence คิโดสุดมัน ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ต่อไปตรงนี้เนี่ยน่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ ไฮไลท์แบบไฮไลท์ของ patch นี้เลย ซึ่งก็คือเผ่าใหม่ จะเป็นเผ่าของ ควินซี่คาอโนมาลี วัสโซควิน ซึ่งควินซี่คาเนี่ยก็จะเป็นควินซี่ที่ใช้พลังของ arrancar นะครับ ซึ่งก็บอกเลยว่าเสือโทษ ซึ่ง อ๋อ ยิง skill ผสมกับเซโลได้ โห แม่งโคตรเท่นะเนี่ย ยิง Broken Shot with a Selo Orchestra เห็นคิโด buff กูก็ชื่นใจ ต้องบอกเลยว่าโคตรเท่แล้วก็ต่อไปก็คือ Anomaly จะเป็น ของยมทูต ซึ่งเราจะใช้พลังของ Quincy แล้วก็ arrancar ได้ ไม่ใช่พลังดิ มันจะเอา Quincy passive Quincy arrancar พวกนี้มารวมกัน ซึ่งพี่ยังไม่เห็นหน้าตาจริงแล้ว พี่ยังไม่รู้วิธีการทำเลยนะ ต้องรอแบบว่า มีคนไปเจอวิธีการทำเพราะเหมือนตอนนี้เขาเก็บเป็นความลับหรือเปล่า เพราะพี่หาไม่เจอเลยนะวิธีการทำ ซึ่งมันสามารถว่าสับระหว่างเว้นกับ ฮีโร่ได้ สุดโหดนะครับ ซึ่งสามารถใช้อาวุธของ Quincy Hollow แล้วก็ คู่กับชิไคได้ หน้าตาเป็นยังไง <laughs> ใจเห็นยังเลย ต่อไปวัสโซควิน โอ้ย สามารถใช้เลสติลอะไรพวกนี้ได้ โอ้โคตรโหด แล้ว buff วัสโซเวเลียน แล้วก็ buff เลส buff ด้วย ถ้าเกิดตอนเปิดอยู่มันโกงยังเลยต้องดูสุดโหดนะ ซึ่งตรงนี้ก็จะบอก คือ อ๋อ คือ โหมด ไม่สามารถใช้ True Form ได้ให้เป็น True Hokyaku ใช่ไหม แล้วก็โหมดจะหมดเร็วขึ้น 20% ว่าพวกหน้ากากอะไรพวกนี้ใช้หมดเร็วขึ้น 20% แล้วก็โหมดใหญ่ก็ 25% แล้วก็ไม่สามารถใช้ Ultra Skill ได้ แล้วก็ debuff โดนลด damage 10% ใน rank ซึ่งนี่ก็คือ debuff สำหรับเผ่าพวกนี้นะครับ แล้วต่อไปก็คือ White Search Rework นะ ซึ่งอันเนี้ย มันจะทำให้อันแรกเนี่ย Armor เนี่ย คือจะทำให้เราแบบว่า regen ค่าเกราะเวลาค่าบล็อกเราใช่เวลาค่าบล็อกเรา แล้วก็จะเพิ่ม damage ของเรานิดหน่อย แล้วก็เพิ่ม anti-heal ตอนตีนะครับ แล้วต่อไป House จะเป็น คือถ้าเกิดใช้ skill เราเนี่ยจะได้ Soul Ticket Soul Tracker Soul Ticket อะไร Soul Tracker มาแล้วก็ถ้าเกิดถึง100มันจะ buff การ dodge ของเราโอ้ เนี่ยกูยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไงกูเว้ยกูดูไม่รู้เรื่อง <laughs> ในคลิป แล้วก็ต่อไปก็คือ Resonance น่าจะเป็นแบบว่า คล้ายๆกับท่าคำรามของ Quincy อ่ะซึ่งถ้าเกิดใครโดนเนี่ย จะโดนปิด blunt กับฮีโร่แล้วก็ โดน True Damage ด้วยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าแม่งโคตรเท่แล้วถ้าเกิดเราโดน break guard เนี่ยก็เราจะแบบหาย stun ไวขึ้น ต่อไปเรื่อง title นะ title ซึ่งการได้ title พวกนี้ก็ ได้จากการ gift คนในเซิร์ฟปกติเลย ก็คือเขาเน้นให้เราไป gift คนในเซิร์ฟปกติมากขึ้นนะ ซึ่งมินุสกิ ถ้าเกิดได้ title กัปตันสีมินุสกินี่ ใช่ดาบของ ป้าอุโนะโฮนะปะเนี่ย เออ น่าจะใช่ โอ้ย แม่งล่าเนี่ยสุดโหด แล้วก็ต่อไปก็เป็นโฮเกียวคุวิช ซึ่ง พี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือมันหายังไงนะ ก็ คือเหมือนขอพรจากเทพเจ้ามังกรนะ ถ้าเกิดเราใช้เนี่ย ก็จะ มีแบบว่า มันจะแจ้งเตือนคนทั้งเซิร์ฟเลย แล้วก็มันมีอะไร Wow of Protection วะจำชื่อไม่ได้ แล้วก็มีเชมปาจิ เคฟมั้ง ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ พี่เหมือนได้เคยได้ยินอยู่ แล้วก็ไม่สามารถหาได้จาก Clan War แล้วก็ AFK World ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่งหายังไง <laughs> แล้วก็ต่อไปก็เป็นชิไคNew Mythic Drop ชิไค Status <laughs> ช่างแม่งแล้วกัน ซึ่งก็คือเราสามารถเอาอาวุธของแบบว่าพวกชิไค weapon ออกอย่างเช่น ink อะไรพวกเนี้ย สมมติเราอยากจะใช้ Formless แล้วก็สามารถใช้ item เนี้ยเอา ink ออกได้ แล้วก็มันจะใช้ Formless ได้ แต่ว่ามี skill ink อยู่ แต่ว่า damage ทั้งหมดจะถูกลดไป 10% ซึ่งก็ไม่รู้ดีหรือเปล่า ก็แล้วแต่เลย ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนฮากุดะเมื่อก่อนอาจจะดีมั้งแต่ตอนนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นปรับ balance นะซึ่งเราไม่สนใจ <laughs> เพราะส่วนใหญ่ก็ปรับฮากุดะอะไรไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ไม่ค่อยแบบว่า อะไรมากมายยกเว้นอันเนี้ยที่เอา self heal ออกนะครับ ก็ เฉยๆหมดเลยนะที่พี่ดูคร่าวๆนะครับ อ๋อแล้วก็อันนี้ น่าดีอยู่เรื่องชุนโคสามารถเปิดปิดได้ นะครับ แล้วก็อันนี้คือ def ชิไคโลนาวก็คือ def product เนี่ยจะได้คูณ2 chance ก็คือเพิ่มโอกาส drop ของดีเยอะขึ้น ซึ่ง หมายถึงว่าน่าจะต้องซื้อกับ Robux จากโค้ดน่าจะไม่ได้ <laughs> ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ อ๋อแล้วก็อันนี้ XP ก็คือ XP จากทุกแหล่งไม่ว่าจะเป็น raid หรืออะไรเนี่ย จะรวมกันเป็นอันเดียวแล้ว ก็มีหลอด XP อยู่ด้านล่าง ใช่หรือเปล่า ไม่รู้พี่แปลถูกหรือเปล่า <laughs> เองโคตรซุย นะ ก็นี่น่าจะจบกันแล้วนะครับสำหรับการกลับมาของ Typesoul แต่ว่าพี่คิดว่าเขา ก็ยังคงกักคอนเทนต์ไว้รอน่าจะปล่อยอาทิตย์หน้ามั้ง รู้สึกว่าเพราะใน Sneak พี่รู้สึกเห็นเยอะกว่านั้น หรือเปล่า อันนี้เป็น เจะซุยแล้วกันจะเชื่อพี่เลย พี่แม่งก็นั่งซุย ในนี้เป็นของขอพรนะพี่ว่า ก็ น่าจบหมดแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยครับ ส่วนที่ผมบีกดเอเคบวยเล็กบวยใหญ่ต้องขอลาไปไปละบ๊ายบายจุ๊บๆ